ก็ได้ไม่ก็ไปเลี้ยง
พ่อเก็บได้รถเขาทำร่วง
อันนี้หมูตกจากรถนะครับ ไม่รู้ว่าหมูใครสงสารมันมันมีตัวเลขตอกที่หูด้วย ก็เลยเก็บขึ้นรถให้เขาเก็บขึ้นมาแล้วก่อสร้างเอาไปกิน มันตกอยู่ตรงถนนใหม่ ไม่ต้องให้ต้องให้พระท่านดู
เอาหูมันเอาออกมาให้เขา อันไหนได้แล้วมันมืด เออ หูมีเลขอะไรวุฒิ วุฒิ มีเลขอะไรหูไหม
พี่ดูว่าเป็นหกเจ็ดหกเจ็ดนะ
บุญเหลือมันเหลือเหลือ รถไปทับเขาไปไปหัน ว้าย
ไม่ยอมไม่ยอม
ก็
ไม่เชื่อจูง
แต่วุฒิถ่ายกล้องนี่กล้องอะไรเนี่ยกล้องมันเลย ถ่ายหมูอะ ถ่ายหูยิ่งดี โต๊ะนั่งไล่ซื้อบัตรคิวเดี๋ยวคนแห่มาเดี๋ยวมึงมาเก็บคิว หวยงานยังหวยยังไม่ออกเห็นไหม
หวยออกแล้ว
อ่าสวยครับ อืม
วาง
เอาวางลงเลยครับ
มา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  มึงเหลือตายแล้วดี
หมูได้ยังไง
พอดีว่ามีคนอ่ะไปปราจีนไปรับลูกกลับจากโรงเรียนปราจีนเส้นทางปราจีนสายบ้านสร้างขากลับ แล้วหมูมันตกอยู่ที่ถนนน่าจะตกจากรถหกล้อและตรงนั้นมีแคมป์คนงานเขาเห็นเลยสงสารเก็บกลับมาเพื่อจะมาถวายวัด อายุได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน ทางนี้เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบุญรอด นามสกุลนำโชค
อืม
และที่ใบหูอาจจะมีเลขอยู่สามตัวหรือจะเป็นโชคลาภแล้วแต่ดูเอาครับ
อืมน้องน้องเป็นเพศผู้เพศ
เป็นน้องเป็นเพศเมียครับ
อืมก็คือทางวัดก็คือจะเลี้ยงต่อไป
ทางว่าจะทางวัดจะเลี้ยงต่อไป อาจจะทำกรงไว้ข้างนอก เพราะข้างในนี้ยังไม่ใช่ของเขาครับ
อืม